หลังจากที่เราย้ายกวักมรกตจากที่เราชำในน้ำแล้วก็ลงสู่ดินนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า อยู่กับน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับในวันนี้นะ ผมก็จะทำการย้ายกวักมรกตดำด่างของผมที่ชำใบเอาไว้แล้วก็นี่ออกรากออกตุ้มมาเรียบร้อยแล้ว มีอยู่สอง สองสามอันนะ มีทั้งหมดหกอันนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการย้ายจากน้ำลงสู่ดินก่อน นี่ครับ ดินสูตรดินนะ นี่แหละครับก็คือพอเราเอาวิธีการชำน้ำแล้วก็ลอยโฟมครับ จนกระทั่งรากงอกออกมาประมาณห้าเซนนะ อันนี้ก็มีตู้อันนี้อาจจะนานไปหน่อยนะ ทำไม่นานแล้วนะ ก็ทำการย้ายลงดินก่อน ทีนี้พอเวลาย้ายลงดินเนี่ยผมก็จะวันนี้จะทำพิเศษก่อน คือปกติผมจะแบบว่านี่ครับ จะเป็นต้นต่อต้นเนี่ย ไอ้กระถางต่อต้น แต่วันนี้ขี้เกียจครับเยอะนะ ผมก็เลยจะใส่ลงไปในกระถางอันเดียวเนี่ยแหละครับผมนะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะต้องดูแลพิเศษนิดนึง